สวัสดีครับ วิธีสมัครบัตรเพย์นะครับผม ก็เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมแล้วก็มาที่เมนูเป๋าตังเปย์นะครับผมเสร็จแล้วเราก็มาที่ ตรงเมนูของบัตรเพย์นะครับเห็นด้านขวานะครับผมแล้วกดเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเข้าสู่ โหมดของเป๋าตังเปย์แล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะมีมาดูด้านล่างนะครับก็คือจะมีคำว่าเพิ่มบัตรเพย์นะครับผมสำหรับ พี่ๆที่ยังไม่สมัครก็สามารถสมัครได้นะครับตรงนี้จะบัตรเพย์ก็คือจะเป็นยกเว้นค่าธรรมเนียมนะครับผมไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆนะครับผมแล้วก็ สามารถสมัครได้นะครับสมัครได้ฟรีนะครับผมก็กดคลิกเข้ามานะครับตามที่ ผมแจ้งไว้นะครับแล้วก็กดที่ เพิ่มบัตรเพย์นะครับผม แล้วก็มาถึงเมนูนี้นะครับผมก็จะมีนะครับมาดู รายละเอียดกันเล็กน้อยนะครับผมก็คือบัตรเพย์ตัวนี้นะครับก็คือว่าสามารถ ชำระค่าเดินทางด้วยบัตรเพย์ได้นะครับผมตรงนี้ก็คือจะจะมีพวกเรือโดยสารไฟฟ้านะครับเจ้าพระยานะครับผมก็คือดำเนินการโดยบริษัทของ e-smart Transport นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวที่สองครับก็คือสามารถจ่ายรถเมล์ขสมกได้นะครับแล้วก็ไทยสมายบัตรนะครับผมสมายบัสนะครับผม แล้วก็อันที่สามครับทางพิเศษนะครับทุกเส้นทางเลยนะครับแล้วก็ดอนเมืองโทเวนะครับยกเว้นมอเตอร์เวย์นะครับผมแล้วก็ อันที่สี่ครับคือสามารถใช้จ่ายเป็นรถไฟฟ้านะครับ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะครับสายสีม่วงแล้วก็รถไฟฟ้า เอส อาร์ ที สายสีแดงนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็เข้ามาที่สมัครบัตรใหม่นะครับผมกดเข้ามานะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นข้อตกลงเงื่อนไขนะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆก็สามารถอ่านได้นะครับแต่ผมขอข้ามไปนะครับรูดลงมาด้านล่างนะครับผม แล้วกดยินยอมนะครับแล้วกดตกลงนะครับผม บางนี้ก็คือใส่รหัสพินของเป๋าตังนะครับผมก็ทำการใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เข้าสู่หมวดของการสมัครบัตรนะครับผมบัตรเพย์นะครับก็คือตรงนี้ครับจะมีชื่อบนบัตรนะครับก็สามารถ เราติ๊กตรงด้านขวามือนะครับผม ก็จะมีให้เลือกชื่อบนบัตรนะครับโดย ตรงนี้ระบบก็จะขึ้นมานะครับเราก็สามารถเลือกได้ครับตามที่เราต้องการนะครับผมเสร็จแล้วก็มาดูตัวต่อมาครับตรงนี้จะเป็นวงเงินที่ใช้จ่ายต่อวันนะครับก็สามารถคลิกดูได้ครับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สูงสุดที่ ห้าแสน บาทนะครับเราก็สามารถเลือกได้เช่นกันครับแต่ว่าตรงนี้แนะนำเป็น หนึ่งหมื่น บาทไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ ส่วนวงเงินนะครับ แล้วก็ วงเงินเอ่อเงินเงินสดนะครับต่อวันตรงนี้ไม่สามารถกดได้นะครับก็คือศูนย์บาทนะครับผมมาดูตรงนี้ครับ บัตรตัวนี้ครับ จะเขียนว่าเนื่องจากบัตรไม่รองรับการกดเงินสดนั่นเองนะครับผมแล้วมาดูบรรทัดต่อมาครับก็คือระบุที่อยู่จัดส่งไปรษณีย์นะครับตรงนี้ก็ จะไม่มีจัดส่งนะครับจนถึง เดือนหน้านะครับสิ้นเดือนธันวาคมนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโปรโมชั่นคือสามารถทำออนไลน์ได้ได้เลยนะครับบัตรก็จะส่งมาถึงที่บ้านเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ครับตรวจสอบให้เรียบร้อยครับที่อยู่นะครับแล้วก็กดลำดับถัดไปได้เลยครับผม ส่วนถัดมานะครับเมนูถัดมานะครับจะเป็นข้อมูลบัตรนะครับเราก็ทำการตรวจสอบให้เรียบเรียบร้อยนะครับผมว่าข้อมูลบัตรของเรานะครับที่เลือกไว้นะครับถูกต้องนะครับชื่อแล้วก็วงเงินที่ใช้จ่ายต่อวันนะครับผมแล้วก็ ที่อยู่การจัดส่งนะครับผมแล้วก็มาดูตรงนี้ครับค่าธรรมเนียมครับจะเห็นว่าศูนย์บาทอย่างที่แอดบอกไปนะครับผมก็จะมีค่าธรรมเนียมออกบัตรศูนย์บาทนะครับค่าธรรมเนียมรายปีตลอดชีพนะครับตรงนี้ก็ศูนย์บาทเช่นกันครับแล้วก็ค่าส่งศูนย์บาทเช่นกันเช่นกันนะครับผม เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันได้เลยครับก็จะเป็นอันเสร็จนะครับในการ อขอ ออกบัตรของบัตรเพย์นะครับผม ก็ยังไงก็ยังไงก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ